สำหรับวันนี้นะครับก็มีแอปหาเงินฟรี True Money Wallet มาแนะนำนะครับผมเป็นแอปเล่นเกมดาวน์โหลดแอปมาทำเงินนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ การถอนเงินเนี่ยเราสามารถถอนได้ตั้งแต่ 100 ถึง 1,000 บาทนะครับแล้วก็ยังมีเหรียญคริปโตบิตคอยให้เราเลือกถอนด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ด้วยนะครับสำหรับ True Money Wallet 100 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปกันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับที่สามารถทำได้ทั้ง Android และก็ iOS รวมไปถึงบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ถอนเงินได้โดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงิน เราสามารถทำเองแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวจะถอนเงินให้ดูด้วยว่าวิธีการถอนเงินเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็จะรับเงินเข้า True Money Wallet อย่างไรนะครับใครเป็นสาย True Money Wallet ก็สามารถทำได้เหมือนกันส่วนใครที่อยากจะมีเหรียญคริปโตด้วยก็สามารถทำได้ในแอปนี้เลย เราไปดาวน์โหลดแอปกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมในส่วนของตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง 2 เวอร์ชันเลยจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้ ส่วนคอมพิวเตอร์ก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้นะเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์ได้เลยนะครับเขามีเว็บไซต์ของเขาอยู่สามารถเข้าไปใช้งานได้สำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็เป็นแอปตามนี้เลยนะครับถ้าเราต้องการดาวน์โหลดพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยก็กดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็สามารถค้นหาชื่อใน Google ได้เลยตามชื่อนี้นะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับทั้ง Android iOS สามารถดูคลิปด้านล่างได้มีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เลย แต่ถ้าเราอยากจะให้มันแปลเป็นภาษาไทยด้วยเนี่ยแนะนำให้เปิดผ่านตัว Google Chrome ก่อนนะครับแล้วก็ให้เราติดตั้งแอปลงจาก Google Chrome นะเวลาเราเข้าใช้งานเนี่ยมันก็จะแปลภาษาให้เรานะครับอย่างเช่นด้านบนเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูนะเมื่อเราเข้าใช้งานปุ๊บเนี่ยมันก็จะแปลภาษาให้เรานั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูต่อไปนะครับก็คือให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือของเราเลย ตรงนี้เราจะต้องทำการยืนยันหรือว่ากรอกข้อมูลประวัติโดยย่อของเราก่อนนะครับให้เรากดไปที่ประวัติโดยย่อนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีข้อมูลให้เรากรอกอยู่นะครับถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะครับก็ให้เรายืนยันอีเมลตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมีอีเมลด้านล่างนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ยืนยันเนี่ยตรงคำว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยจะยังไม่ขึ้นคำว่าตรวจสอบนะครับเราต้องยืนยันอีเมลของเราด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยมีการใส่รหัสอ้างอิงนะครับถ้าใครยังไม่ได้ใส่เนี่ยก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะกันจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือกรอกของใครก็ได้มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับอันนี้คือการกรอกข้อมูลนะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูการใช้งานเมนูแรกกันเลยนะครับด้านล่างนะครับเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Leaderboard นะครับ Leaderboard เนี่ยจะเป็นกระดานผู้นำนะครับในการจัดอันดับถ้าเราทำคะแนนติดอันดับ 1-10 เนี่ยเขาก็จะมีรายได้ที่เป็นคะแนนให้เราด้วยนะครับเป็นรางวัลนะครับถ้าเราติดอันดับเนาะก็ลองทำติดอันดับดูนะครับจะได้รับคะแนนรางวัลตามนี้เลย เมนูที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแชทพูดคุยภายในแอปนะครับสำหรับผู้ที่เขาใช้งานในส่วนของแอปนี้เขาก็จะคุยกันในแอปนะครับเมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำเงินนะครับก็คือการหารายได้นั่นเองนะครับการหารายได้เนี่ยมี 2 วิธี 1 การดาวน์โหลดแอปทำภารกิจเราจะได้ค่าตอบแทนนะครับ 2 คือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์ทุกเว็บไซต์นะครับที่เขามีในส่วนของแอปนี้เราก็สามารถทำรายได้ได้ ก็แล้วแต่เราว่าเราเนี่ยสะดวกในการทำรายได้แบบไหน ชอบการเล่นเกมมากกว่าเราก็ไปดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่น ชอบการทำแบบสำรวจมากกว่าเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของแบบสำรวจได้เลย ตรงนี้เนี่ยก็มีงานให้เราเลือกนะครับ ตรงข้อเสนอล่าสุดเนี่ยเราก็กดเข้าไปดูได้ ตรงทั้งหมดตรงนี้เราสามารถเลือกได้เป็นแอป หรือว่าเป็นเว็บเราก็กดเป็นแอปนะพอเรากดเป็นแอปเนี่ยเราก็จะมีตรงนี้ให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกแอปที่เราต้องการเล่นได้เลย อย่างเช่นเป็นเกมนะครับเราก็เลือกตัวเกมที่เราพอจะทำได้นะครับ เกมนี้นะครับผมก็จะใช้ระยะเวลานะครับ30 วันนะครับไม่เกิน 30 วันนะครับในส่วนของภารกิจเราต้องทำให้ครบก่อนนะครับก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ส่วนเว็บไซต์นะครับในการทำแบบสำรวจเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะ และก็คะแนนเนี่ยก็เยอะมากนะครับลองกดเข้าไปทำได้เลยตรงหน้าเว็บตรงนี้ทั้งหมดเลยนะก็กดเข้าไปเล่นได้ อันนี้คือรวมทั้งหมดแหละในส่วนของการสร้างรายได้ ต่อมาเรามาดูที่เมนูที่4นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับหรือว่าการใช้คะแนนของเราเนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญคริปโตหรือเป็น True Money Wallet ก็ได้สำหรับ Litecoin เนี่ยแลกขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 คะแนนเท่ากับ 1 ดอลลาร์ใครที่อยากจะเก็บเหรียญ Litecoin เข้ากระเป๋าของคริปโตเนี่ยก็สามารถแลกตรงนี้ได้ ผมมี 3,000 ผมก็จะได้ประมาณ 3 ดอลลาร์นะเพราะว่า 1,000 เท่ากับ 1 ดอลลาร์ในส่วนของ Shopee Pay อันนี้เนี่ยจะมีรายการเดียวนะครับอยู่ที่ 200 บาทใช้ 7,000 คะแนนในการแลกนะสำหรับ True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 100 ถึง 1,000 คะแนนเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 3,500 คะแนนสำหรับ 100 บาท แต่ถ้าเราจะแลกที่ 1,000 เราต้องมี 35,000นะครับผมเลือกเป็น True Money Wallet 100 บาท และการกดยื่นการถอนเงินตรงนี้ด้านล่างนะครับโอเคนะครับการถอนเงินของคุณสำเร็จแล้วนะครับกดเยี่ยมมากเลย อันนี้คือการถอนเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คตรงประวัติการถอนเงินของเรานะอันนี้คือการถอนของ True Money Wallet สำหรับ PayPal เริ่มต้นที่ 5 ดอลลาร์ถึง 250 ดอลลาร์นี่คือการถอนเงินของ PayPal นะในส่วนของ Bitcoin เนี่ยก็จะขั้นต่ำอยู่ที่ 20,000 คะแนนหรือ 20 ดอลลาร์นะครับอันนี้น่าจะปรับใหม่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่แค่ 5 ดอลลาร์ตอนนี้ราคา Bitcoin มันขึ้นสูงมันก็เลยต้องปรับนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบัตรของขวัญ Visa แล้วก็ Netflix นะครับเราสามารถแลกได้นะ34 ดอลลาร์นะครับก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 34,000 คะแนนนะครับอันนี้คือการถอนเงิน ต่อมาเรามาดูที่ประวัติการแลกเงินของเราที่เราแลกไปนะครับกดมาที่ประวัติโดยย่อของเรานะด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีข้อมูลนะครับให้เรากดเข้าไปที่ประวัติโดยย่อนะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีหัวข้อทั่วไปข้อเสนอและก็การจ่ายเงินนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดมาที่การจ่ายเงิน ตัวนี้เนี่ยก็จะมีสถานะนะครับแจ้งเลยนะครับ1รายการ True Money Wallet 100 บาทนะครับก็อยู่ระหว่างรอดำเนินการกดดูได้นะครับอันนี้ 100 บาทในวันที่ 8 เดือน 1 นะครับ 2567 เวลาก็ 19:39 น.อยู่ระหว่างรอดำเนินการ ถ้าได้รับเงินเนี่ยเขาจะแจ้งทางอีเมลของเรานะครับให้เราเช็คผ่านอีเมลของเราได้ หรือว่าจะเข้ามาดูในแอปก่อนก็ได้ ถ้าได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเติมเงินให้อีกรอบในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะน่าจะไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะแลกได้นะครับก็ประมาณนี้ในการใช้งานและก็การถอนเงินทั้งหมดของแอปนี้ไม่ยากนะลองเข้ามาเล่นดูนะครับเราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็ถอนเงินได้นะส่วนคนที่ต้องการเชิญเพื่อนเนี่ยกดมาที่รูปโปรไฟล์มันจะมีคำว่าการอ้างอิงอยู่นะครับกดเข้าไป แล้วก็จะมีลิงก์ให้เราเนี่ยเอาไปแชร์เอาไปแนะนำต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับนี่คือลิงก์การแนะนำของเรานะตรงนี้นะครับพอเราแนะนำเพื่อนมาแล้วเนี่ยเราก็กดแปลงค่าคะแนนนะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราดูลำดับก่อนนะครับว่าลำดับของเราเนี่ยในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับมันก็จะแจ้งแต่ถ้าเราแนะนำเพื่อนไปแล้วมีรายได้เข้ามาให้เรากดไปที่ตรงโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็กดไปที่รางวัลนะตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นการแปลงค่าเงินนะครับก็คือแปลงค่าจากคะแนนที่เราได้รับมาจากการเชิญเพื่อนเป็นยอดด้านบนตรงนี้ให้เรานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการถอนเงินแล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะพอทำได้นะไม่ยากจนเกินไปนะครับส่วนใครที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับต่อมาเรามาดูที่เมนูที่4นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับหรือว่าการใช้คะแนนของเราเนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญคริปโตหรือจะเป็น True Money Wallet ก็ได้สำหรับ Litecoin เนี่ยแลกขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 คะแนนเท่ากับ 1 ดอลลาร์ใครที่อยากจะเก็บเหรียญ Litecoin เข้ากระเป๋าของคริปโตเนี่ยก็สามารถแลกตรงนี้ได้ผมมี 3,000 ผมก็จะได้ประมาณ 3 ดอลลาร์นะเพราะว่า 1,000 เท่ากับ 1 ดอลลาร์ในส่วนของ Shopee Pay อันนี้เนี่ยจะมีรายการเดียวนะครับอยู่ที่ 200 บาทใช้ 7,000 คะแนนในการแลกนะสำหรับ True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 100 ถึง 1,000 คะแนนเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 3,500 คะแนนสำหรับ 100 บาท แต่ถ้าเราจะแลกที่ 1,000 เราต้องมี 35,000 นะครับผมเลือกเป็น True Money Wallet 100 บาท และการกดยื่นการถอนเงินตรงนี้ด้านล่างนะครับโอเคนะครับการถอนเงินของคุณสำเร็จแล้วนะครับกดเยี่ยมมากเลยอันนี้คือการถอนเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คตรงประวัติการถอนเงินของเรานะอันนี้คือการถอนของ True Money Wallet PayPal เริ่มต้นที่ 5 ดอลลาร์ถึง 250 ดอลลาร์นี่คือการถอนเงินของ PayPal นะในส่วนของ Bitcoin เนี่ยก็จะขั้นต่ำอยู่ที่ 20,000 คะแนนหรือ 20 ดอลลาร์นะครับอันนี้น่าจะปรับใหม่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่แค่ 5 ดอลลาร์ตอนนี้ราคา Bitcoin มันขึ้นสูงมันก็เลยต้องปรับนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบัตรของขวัญ Visa แล้วก็ Netflix นะครับเราสามารถแลกได้นะ34 ดอลลาร์นะครับก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 34,000 คะแนนนะครับการถอนเงินต่อมาเรามาดูที่ประวัติการแลกเงินของเราที่เราแลกไปนะครับกดมาที่ประวัติโดยย่อของเรานะด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีข้อมูลนะครับให้เรากดเข้าไปที่ประวัติโดยย่อนะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีหัวข้อทั่วไปข้อเสนอแล้วก็การจ่ายเงินนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดมาที่การจ่ายเงินตัวนี้เนี่ยก็จะมีสถานะนะครับแจ้งเลยนะครับ1รายการ True Money Wallet 100 บาทนะครับก็อยู่ระหว่างดำเนินการกดดูได้นะครับอันนี้ 100 บาทในวันที่ 8 เดือน 1 นะครับ 2567 เวลาก็ 19:39 น.ระหว่างรอดำเนินการถ้าได้รับเงินเนี่ยเขาจะแจ้งทางอีเมลของเรานะครับให้เราเช็คผ่านอีเมลของเราได้หรือว่าจะเข้ามาดูในแอปก่อนก็ได้ถ้าได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเติมเงินให้อีกรอบในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะน่าจะไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะแลกได้นะครับก็ประมาณนี้ในการใช้งานและก็การถอนเงินทั้งหมดของแอปนี้ไม่ยากนะลองเข้ามาเล่นดูนะครับ